สวัสดีค่ะ พี่ใบบัวเองค่ะ วันนี้พี่ใบบัวจะพามาทำป่นปลาด้วยจ้าอย่างแรกเขาก็ใส่พริกลงไปเลย พอใส่พริกลงไปเสร็จแล้ว แล้วก็เฮาก็ตำให้ละเอียดเด้อจ้าตำตำให้ละเอียดพอตำให้ละเอียดก็ใส่ปลาลงไป พี่ใส่ปลาลงไปเลย ชิมก่อนเด้อใส่ปลาลงไป ใส่ปลาลงไปก็ตำให้ละเอียดเด้อตำให้ละเอียด พอตำให้ละเอียดเสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าน้ำปลา ใส่เสร็จแล้วก็ตำตำให้ละเอียด พี่ ตำให้ละเอียดเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำร้อนเด้อจ้า ใส่น้ำร้อน ลงไปพอใส่น้ำร้อนเสร็จแล้ว เราก็สิมา ตำให้ละเอียดแล้วก็ ใส่ผักหอม ใส่ผักหอมลงไปเลย พอใส่ผักหอมเสร็จแล้วเราก็ตำเด้อ ตำมันกระเด็นใส่แล้วก็ตักใส่จาน ตักใส่จาน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ